สวัสดีค่ะ อ่วมน้ำท่วมรีสอร์ทในหมู่บ้านบ้านไร่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด คืบหน้ากรณีนักท่องเที่ยวติดในบ้านไร่ ตำบลสบป่อง อำเภอบางปะมา จังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุด นายพรเทพ เจริญสืบสกุล ผอ.สำนักบริหารอนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียงได้รับรายงานว่านายนิกร แก้วโมรา ทน.เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มแม่น้ำปายว่า ทางเจ้าหน้าที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายและหน่วยงานฝ่ายปกครองทหารตำรวจอบต.สบป่อง อำเภอบางมะผ้า ได้รับการยืนยันจากนายกอบต.สบป่องว่านักท่องเที่ยว หก คน ข้อเท็จจริงเป็นเจ้าของรีสอร์ทและลูกจ้างในรีสอร์ท โดยทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย ได้ใช้แพยางขนย้ายออกจากพื้นที่รีสอร์ทมายังที่ปลอดภัยแล้วสำหรับสถานการณ์ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ นายเกียรติศักดิ์วังวนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อได้รายงานว่าผอ.สำนักบริหารอนุรักษ์ สิบหก สาขาแม่เสรียงว่าเวลา สิบสองนาฬิกาลำน้ำห้วยผาได้เอ่อล้นและไหลหลากเข้าท่วมแหล่งท่องเที่ยวถ้ำปลา ขณะนี้กระแสน้ำยังไหลเชี่ยวเพิ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดอยู่ในบริเวณชั้นสองของสำนักงานและปลอดภัยทุกท่านปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเบื้องต้นได้ขอปิดการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวจนกว่า สถานการณ์จะดีขึ้น ขอบคุณมุมข่าวค่ะ